ผักหนามนะครับที่เราสั่งมาจากคุณซอสะใภ้เกาหลีbykoreanนะครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ1 กิโลค่ะทุกคน อร่อย นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นเครื่องลาบปลาแซลมอนของเรานะคะ
ลาบปลาแซลมอนสูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากค่ะ ต่อเนื่องจาก EP 248 นะคะ รีวิวผักจากคุณซอสะใภ้เกาหลีbykoreanค่ะ
สวัสดีค่ะ BeeTee Family
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ BeeTee Family นะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็วันที่ 24 เมษายน 2565 นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ
ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดของพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะตอน 6 โมงเย็นนะคะทุกคนก็หลังจากที่วันที่ 21 เนาะเราทำคลิปรีวิวผักไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นผักหนามนะคะ
ขั้นตอนการลวกผักหนาม ล้างผักหนามให้สะอาด ต้มน้ำตั้งไฟให้เดือดใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ จากนั้นใส่ผักหนามลงไปลวก1นาที เมื่อลวกเสร็จแล้วล้างในน้ำเย็น ตักออกและจัดใส่จานให้เรียบร้อยค่ะ ผักหนามเกาหลีลวก1 กิโลกรัมค่ะ
นี่ก็จะมีผักกวางตุ้งสะระแหน่แล้วก็ผักชีนะคะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบปลาแซลมอนนะครับอร่อยๆกันเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นเครื่องลาบปลาแซลมอนของเรานะคะก็จะมีข่าอ่อนนะคะทุกคนมีข่าอ่อนมีหอมแดงนะคะมีต้นหอมนะคะมีผักชีนะคะมีสะระแหน่นะคะทุกคนแล้วก็มีพริกสดนะคะใบมะกรูดด้วยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนของเรานะคะที่รวนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
รวนปลาแซลมอนนะคะ นำกระทะตั้งไฟ นำเนื้อปลาแซลมอนลงไปรวนให้สุกพอดีนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาขยำเบาๆปลาแซลมอนก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นหอมนะคะทุกคน
ซอยต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ซอยผักชีค่ะ ตามด้วยนะคะสะระแหน่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องซอยละเอียดนะคะ แล้วก็ซอยแบบหยาบๆก็พอนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ซอยหอมแดง เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนนี้เราต้องสับๆๆเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดอยู่นี่จะแห้งนะคะ เราต้องแช่น้ำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงนะคะ แล้วก็ซอยชิ้นเล็กๆนะคะ นี่แล้วก็ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้าของเราวันนี้น้ำปลาร้าเดอะนัวนะคะ จากอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะเนี่ย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนชา ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ ข้าวคั่วบดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็คลุกเคล้านะคะทุกคนให้เข้ากันดีเลยนะคะ เราจะเคล้าแบบนี้หรือว่าใช้มือขยำขยำก็ได้นะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้ก็อยู่ข้างบนภูเขานะคะ มันก็ลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่ห้องเราเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวบีจะให้ทุกคนชมบรรยากาศข้างบนก่อนนะคะ
นี่นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งสุกใหม่ๆเลยนะคะ ควันฉุยเลย
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าข้างบน
อากาศเย็นมากและก็ลมมากครับ
ลม ใช่ค่ะ ลมพัดแรงแล้วก็เหมือนจะมีฝุ่นมาด้วยเลยนะคะ เราก็เลย ย้ายสถานที่มาที่ห้องนะคะ ทุกคน
ยามเย็นนะครับยามเย็น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นลาบปลาแซลมอนของเรานะคะ ทุกคน
ผักหนามนะครับที่เราสั่งมาจากคุณซอสะใภ้เกาหลี by Korea นะครับ
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ1 กิโลค่ะทุกคน แล้วก็นี่จะมีผักกวางตุ้งใช่ไหมคะ ผักชี แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ สวยๆเลยนะคะ กินได้แล้วก็ประดับโชว์สวยๆก็ได้ด้วยนะคะ ทุกคน
ลงมือกินกันเลยนะครับ
ที่ข้าวเหนียวของเราค่ะทุกคน
ร้อนเลยนะครับ
ร้อนเลย ใช้มือเลยนะคะวันนี้
ใช้มือคุยกับลาบปลานะครับ
เหนียวมากข้าวเหนียว เดี๋ยวข้าวเหนียวไว้ข้างล่าง ผักของเรานะคะ สวยๆเลยนะคะ
นี่ผักหนามนะครับ
ลุยเลย
ผักหนามรสขมอร่อยมากเข้ากับปลาแซลมอนนะครับ
อร่อยมากค่ะ นี่นะคะผักหนาม ผักหนามรสขมกินกับ
ลาบ
ลาบกับยำกับป่นปลาอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก ผักกวางตุ้งนะคะทุกคน ผักกวางตุ้งกรอบๆพี่เจ ดูสิ
เข้ากันมากครับ ขมนิดนึงนะครับ
อร่อย เข้ากันมาก <laughs> อร่อยจริงๆ ยังไง สุดยอด
กรอบอร่อย
เป็นผักกวางตุ้งของไทยเนาะ นะ
ผักกวางตุ้งบ้านเรานะครับ
นี่ทุกคน เห็นไหม แล้วก็กินแบบนี้ก่อน นี่นะคะ อร่อย ส่วนผักชีกับ สะระแหน่ก็เราก็ใส่ไปในลาบปลาเนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
นี่นะคะทุกคน คำตุ้ยๆเลย อร่อยมากทุกคน ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายๆ ผักหนามนี่ เป็นยอดที่อวบและอร่อยมากเลย
เนี่ยครับยอดมันก็จะมีหนามเล็กๆนะครับหนาม
เข้ากันสุดๆเลยทุกคน อร่อยมาก ถ้าอยู่บนภูเขาเราก็จะได้บรรยากาศที่เป็นภาพที่สวยกว่านี้นะทุกคน แต่มันเป็นลมมาแล้วก็มีฝุ่นด้วยทุกคน
ลมแรงมากครับ
พอเราทำกับข้าวเสร็จใช่ไหมมันก็มีลมมาเลยเนาะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนย้ายสถานที่นะคะ
อันนี้ก็รสขมเป็นขมพอดีพอดีนะครับ ไม่ขมมาก
มันขมคล้ายๆถ้าจะว่าสะเดามันก็ไม่ใช่อะค่ะ มัน คล้ายๆมะระ มันเป็นขมอ่อนๆอร่อยกินกับ ลาบกับยำส้มตำนี่เข้ากันมากเลยค่ะ แล้วลาบปลานี้ สุดยอดเลยค่ะทุกคน กินกับผักหนามเนี่ยสุดยอดเลย
ลาบปลา ลาบหมู ลาบเนื้อก็กินได้นะครับ
เนาะ
อร่อยมาก
ใช่
ถ้ากินกับลาบเนื้อยิ่งจะเข้ากันมากครับเพราะ เนื้อกับรสขมมันเข้ากัน
ใช่ นี่เราอยากกินลาบปลาเนาะ
ผักหนามเราก็สั่งมา1 กิโลกรัมนะครับ ได้เยอะมากครับ เวลาลวกเสร็จแล้วก็ได้เยอะมาก
หนักนะคะเนี่ย นี่ลวกทั้งหมดเลยนะคะ แปลกใจกวางตุ้งหวานมากเลยค่ะทุกคน อร่อย ข้าวเหนียวทุกคนรู้สึกอิ่มไวมากเลย ข้าวจะหมดแล้วทุกคน แต่ว่าทำกลับเยอะเลยทุกคน ชอบตุ้ยๆ ถ้าเวลากินของอร่อยนี่มีความสุขจังเลยเนาะ
ผมกินแล้วมาเข้ากันนะครับ ผักครับ ลาบปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนี้ซื้อมาเป็นชิ้นนะคะ วางตุ้ง ลวกไว้ก็กินได้อีกนะวิธีเนาะ
ครับลวกแล้วเก็บไว้
ในตู้เย็น ก็จะยังกรอบอร่อยอยู่เลยนะคะแต่ว่าประมาณวันสองวันเราก็หมดแล้วเนี่ย เรากินกับ
ส้มตำก็ได้นะครับ
ส้มตำ ป่นปลาลาบปลาลาบหมู ลาบเนื้อก็ได้เนาะแต่บอกไว้เลยว่าไม่กินถือว่าพลาดเลยนะน่ะถ้าอยู่เกาหลีนะคะ ต้องลองนะทุกคน ได้กินช่วงเมษาเนาะ
ช่วงเมษาช่วงที่ใบไม้ผลิใบครับ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นฤดูที่แบบ ที่คนเกาหลีเขาต้องไปเก็บผักหนามทุกคน ต้นไม้มันก็จะออกยอดเนาะ
ใช่ฤดูใบไม้ผลิ
อุ้ย <laughs> ทุกคน ข้าวหมดแล้ว คุณต้องได้อิ่มแล้วเนี่ย
เข้าหมดแล้วนะครับ
อร่อยมากกินเพลินมากเลยนะทุกคน ผักหนามนะคะ ผักหนามกับลาบปลาแซลมอน ผักกวางตุ้งด้วย เข้ากันสุดๆเลยทุกคน
กรอบด้วยนะครับผัก
ผักกรอบอร่อยมาก
เสียงเคี้ยวดังกรอบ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 
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ข้าวหมดก่อน ก็เราต้องกินกับข้าวทุกคนเรา เป็นอาหารเราก็ไม่ค่อยกินเล่นเนาะ
กินกับข้าวถึงจะอร่อยนะครับ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก ข้าวเหนียวเต็มกล่องเลยเนาะ
ข้าวเหนียวเต็มกล่องเรากินสองคนหมดเลยครับ
<laughs> กินเพลินมากทุกคนอร่อย ก็อิ่มอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูลาบปลาแซลมอนแล้วก็
ผักหนามลวกนะครับ
ค่ะแล้วก็มีผักกวางตุ้งแล้วก็ผักชีแล้วก็สะระแหน่นะคะทุกคน สะระแหน่นี่หอมมากเนาะพี่ทีเนาะ
ใช่หอมมากแล้วใส่กับลาบปลา
ใส่กับลาบนี่เข้ากันสุดๆเลยอันนี้ก็ทั้งหอมทั้งหวานนะคะสำหรับผักชีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีกับพี่ทีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่ง
ให้ช่อง
BT Family ด้วยนะครับ
BT Family ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
และอย่าลืมเข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ค่ะให้เราสองคนมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย